สวัสดีครับผมตามสัญญานะครับรอกันมาโดนนะครับรอมานานนะครับสำหรับลายแห่อ้อมบ้านนะครับผมวันนี้ก็ถือว่าได้ฤกษ์นะครับเพิ่งทำโน้ตเสร็จไป ยี่สิบสองวรรคยี่สิบสองบรรทัดนะครับผมจากทั้งหมดสี่สิบเอ็ดนะครับผมแต่ว่าอาจจะไปเรื่อยๆหรือยังไงค่อยว่ากันนะครับเพราะว่าไม่มีจุดสิ้นสุดนะครับผมแต่ก็จะเอามาแนะนำแบบเป็นทางของผมแกะมาจากของอาจารย์ตุ้มพินซิ่งเสดิร์ดนะครับผมเอามาจากคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ฟังนิดนึงนะครับผมตัวอย่างนะครับ นี่เลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำก่อนนะครับเป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับผมสำหรับลายแห่อ้อมบ้าน เอาสัก สิบสี่ ท่อนนะครับผมสิบสี่วรรคก่อนนะครับผมเอาแค่นี้ก่อนนะครับ คิดว่าจะไม่ให้เกินสาม อี พี นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเล่นให้ฟังเลยนะครับ บรรทัดที่หนึ่งถึงบรรทัดที่ห้านะครับผมเริ่มครับ ตั้งสายคีย์ A minor นะครับลืมบอกนะครับมีลามีนะครับ มีลามีนะครับผมหนึ่งสองสาม โอเคเริ่มครับ โน้ตครับผมเริ่มครับ ลาซอนมีลามีซอนเลลาเลโดโดน ซอนมีลามีซอนเลลาเลโดโดเลซอนมีลามีซอนเลมีโดเลมีลามีโดเลมีฟามีลาฟาลามีลาลาฟาลาฟามีเลมีโดเลมี โอเคทีนี้มาดูใกล้ๆเลยนะครับบรรทัดที่หนึ่งถึงบรรทัดที่ห้าครับผม โอเคเริ่มเลยนะครับผม พิณตัวนี้เป็นพิณโป่งไม้ประดู่นะครับผมรอบหน้านะครับมีสิบตัวนะครับผมคอเป็นไม้พยุงนะครับสั่งจองไว้ได้นะครับผม นี่นะครับอ่ะโอเค เริ่มจากบรรทัดที่หนึ่งครับเล่นให้ฟังก่อนครับ โน้ตครับ ลา ซอนมีลามีซอนเลลาเลโดโดน อ่ะทีนี้มาดูโน้ตทีละตัวนะครับผม เริ่มจากลาตัวแรกนะครับมีจุดข้างล่างนะครับก็หมายถึงเสียงต่ำนะครับเป็นสายเปล่านะครับของสายสองนะครับผมไม่ต้องกดนะครับดีดอย่างเดียวนะครับผม ถัดไปซอนนะครับซอนไม่มีสัญลักษณ์ใดๆก็คือเสียงปกติหรือเสียงกลางนะครับก็คือสายหนึ่งช่องที่สามตรงนี้ครับ ถัดไปมีนะครับมีก็คือสายเปล่าของสายหนึ่งครับ อ่า ถัดไปอีกครับผมเป็นลานะครับลาลาเฉยๆนะครับผม ก็เป็นสายหนึ่งช่องที่สี่ตรงนี้ครับ อ่า ทีนี้เพิ่มเข้ามานะครับก็คือเลนะครับเป็นสายสองนะครับไม่มีสัญลักษณ์ใดๆก็คือสายสองช่องที่สี่ตรงนี้ครับเลนะครับ อ่าทีนี้เพิ่มอีกครับผมก็คือโดนะครับเป็นสายสองช่องที่สามตรงนี้ครับผม อ่า ทีนี้ ในวงเล็บนะครับก็คือโดลานะครับเป็นเสียงดีดควบนะครับผมก็คือดีดโดแล้วปล่อยนะครับเป็นเสียงลานะครับดนแบบนี้นะครับ ดนนะครับผมดีดโด แล้วปล่อยเกลียวขึ้นนิดนึงนะครับให้ออกเสียงให้มันดังเป็นดนนะครับดนดนดีดครั้งเดียวนะครับดนก็คือโดลาโดดนดนนะครับผมอ่ะเอาช้าๆเลยครับทั้งหมดนะครับบรรทัดที่หนึ่งครับ ลา ซอนมีลามีซอนเลลาเลโดดน อีกรอบครับ อีกรอบครับลา ซอนมีลามีซอนเลลาเลโดดน โอเคนะครับต่อไปบรรทัดที่สองครับผมเล่นให้ฟังก่อนครับเริ่มครับ โน้ตครับ ซอนมีลามีซอนเลลาเลโด ก็คล้ายๆกันนะครับกับบรรทัดที่หนึ่งนะครับผม ต่างกันนิดหน่อยนะครับผมอ่ะเล่นให้ฟังเลยนะครับเริ่มครับ ซอนมีลามีซอนเลลาเลโด อีกรอบครับ อีกรอบครับ ซอนมีลามีซอนเลลาเลโด โอเคต่อไปบรรทัดที่สามครับผมเล่นให้ฟังเลยครับ อีกรอบครับ โน้ตครับ โดเลซอนมีลามีซอนเลมีโดเลมี โน้ตก็ชุดเดิมนะครับไม่มีเพิ่มเข้ามานะครับผมก็มีดีดควบแค่โดเลนะครับตรงท้ายนะครับอ่ะเล่นให้ฟังเลยครับช้าๆเลยนะครับเริ่มครับผม โดเลซอนมีลามีซอนเลมีโดเลมี รอบครับ สังเกตนะครับโดเลนะครับตรง วรรคสุดท้ายนะครับผมตรงท้ายวรรคนะครับผมก็คือดีโดและโตมาเลนะครับแบบนี้นะครับ โดเลแบบนี้นะครับโดเลนะครับผมโดเลดีครั้งเดียวครับโดเลแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับอ่ะช้าๆครับเริ่มใหม่ครับ โดเลซอนมีลามีซอนเลมีโดเลมี อีกรอบครับ โดเลซอนมีลามีซอนเลมีโดเลมี โอเคต่อไปครับผม บรรทัดที่สี่ครับเริ่มครับ โน้ตครับ ลามีโดเลมีฟามีลาฟาลามี อีกรอบครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูโน้ตก่อนนะครับผม ลามีตัวแรกก็เหมือนเดิมนะครับลาสายเปล่าสายสองนะครับมีก็คือสายเปล่าสายหนึ่ง ทีนี้โดเลก็ดีดควบเหมือนเดิมนะครับโดเลนะครับ นะครับผมทีนี้เพิ่มเข้ามาคือฟานะครับผมฟาตัวเดียวนะครับในที่นี้เป็นฟา sharp นะครับผมไม่ใช่ฟาจริงๆนะครับเป็นตรงนี้นะครับสายหนึ่งช่องที่สองตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมถ้าฟาจริงๆตรงนี้นะครับนานๆจะได้เล่นนะครับแล้วแต่เพลงแต่ลายนะครับผม แต่ตรงนี้ให้เป็นฟา sharp นะครับผม ตรงนี้นะครับสายหนึ่งช่องที่สองอ่ะเอาใหม่ครับ ดีดควบนะครับฟาฟาลานะครับก็คือดีดฟาแล้วตบมาลาแบบนี้นะครับฟาลานะครับผมฟาลาดีดเฉพาะฟาลาไม่ต้องดีดนะครับฟาลา หรือมันยุ่งยากก็ดีดหมดเลยครับผมฟาลามีแค่นี้ครับแต่เวลาเล่นเร็วสำเนียงมันอาจอาจสิบ่มวนอาจจะบ่เพราะแค่นั้นเองนะครับผม บ่มีอย่างผิดนะครับผมแต่บางทีมันก็ช่วยเราได้เวลาเล่นเร็วๆนะครับอ่ะโอเคเริ่มใหม่ครับ บรรทัดที่สี่ครับ อีกรอบครับลามีโดเรมีฟามีลาฟาลามี โอเคต่อไปบรรทัดที่ห้าครับ แค่นี้ครับผมโน้ตครับ ลาลาฟาลาฟามีเลมีโดเรมี กับบ่ยากเนาะครับกับบรูที่บอกอย่างคือกันครับผมอ้าว ดูอย่างเดียวเลยครับ ลาลาฟาลาฟามีเลมีโดเรมี อีกรอบครับ โอเคต่อไปตัดภาพหน่อยนะครับ ต่อไปหกถึงเก้านะครับผมเล่นให้ฟังก่อนครับเริ่มครับ โน้ตครับผมจริงๆอ่ะ ลายแห่อ้อมบ้านโน้ตไม่เยอะนะครับผมแต่ว่ามันจะมีทั้งท่อนยากท่อนง่ายนะครับผมก็เลยต้องแบ่งออกเป็นในหลาย อี พี หน่อยนะครับเพราะว่าจะได้เน้นท่อนที่ยากๆแล้วก็ได้ไส้ตลอดครับได้ไส้หากินตลอดกาลครับผมอ่ะ โน้ตนะครับเริ่มครับ ลามีโดเรมีลามีซอนเลลามีซอนลา เล โดเลลาโดมีโดเลลาโด ซอนลาเลซอนเลมีเลซอนเลมีโด เลลาโดมีโดเลลาโด โอเคไปดูใกล้ๆก่อนครับ เริ่มจากบรรทัดที่หกนะครับผม เล่นให้ฟังก่อนครับเริ่มครับ แค่นี้ครับ โน้ตครับ ลามีโดเรมีลามีซอนเลลามีซอนลา ก็ไปตามจังหวะนะครับ เล โด อีกรอบครับ ลามีโดเรมีลามีซอนเลลามีซอนลา เล โด อ่ะทีนี้มาดูโน้ตทีละตัวนะครับลามีคงไม่ต้องบอกนะครับเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยครับดีอย่างเดียวลามีก็คือสายหนึ่งสายสองครับลามีไม่ต้องกดอย่างเลยครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับโดเรมีลามีซอนเลลามีซอนลา เล โด อ่ะดูโน้ตนะครับ เพิ่มเข้ามานะครับผมก็คือเลกับโดมีจุดข้างบนนะครับเป็นเสียงสูงนะครับ เลจะอยู่ตรงนี้นะครับผม สายหนึ่งช่องที่เจ็ดนะตรงนี้ครับผมติดกับโดนะครับเลตรงนี้นะครับส่วนโดก็คือสายหนึ่งช่องที่หกนะครับผม มีจุดข้างบนนะครับ เอาใหม่ครับช้าๆนะครับเริ่มครับ อีกรอบครับ ลามีโดเรมีลามีซอนเลลามีซอนลา เล โด อีกรอบครับลองเร็วๆนะครับ โอเคต่อไปบรรทัดที่เจ็ดครับผม พวกนี้จะเป็นท่อนลูกน้อยแต่ค่อนข้างยากนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมเล่นให้ดูกันครับ แค่นี้ครับอีกรอบครับ โน้ตนะครับ เลลาโดมิโดเลลาโด อีกรอบครับเลลาโดมิโดเลลาโด สังเกตโน้ตนะครับผมเลตัวแรกนะครับมีจุดข้างบนก็คือเสียงสูงนะครับตรงนี้นะครับเลนะครับผมส่วนลาในวงเล็บนะครับผมใส่วงเล็บไว้นะครับมีจุดข้างล่างก็คือสายเปล่าของสายสองที่จริงคือดีดสลับนะครับดีดสลับลาแบบนี้นะครับผมเนี่ย สลับลาแค่นั้นเองเพื่อให้เพาะและลงห้องจังหวะนะครับผม จะดีดลาสลับก็คือดีดปกติแต่ว่าให้สลับลาประมาณนั้นนะครับแบบนี้นะครับเอาใหม่นะครับ เลลาโดมิโดเลลาโด อีกรอบครับ เลลาโดมิโดเลลาโด อีกรอบครับ เลลาโดมิโดเลลาโด เอาใหม่ครับ เลลาโดมิโดเลลาโด ถ้าเล่นเร็วๆจะเป็นแบบนี้นะครับ คือจริงๆอ่ะผมทำโน้ตนี่ยากกว่านะครับถ้าเล่นตามมือไปเลยนี่ง่ายนะครับผมแค่ฟังจังหวะแล้วก็เสียงออกมานะครับประมาณนี้นะครับ ช้าๆนะครับผม เลลาโดมิโดเลลาโด อีกรอบครับ โอเค ต่อไปยากขึ้นไปอีกครับวันนี้ครับ ตัวผมที่เขียนโน้ตออกมาได้เลยครับแล้วเจ้าของดีดกันหลงเองครับกันเมืองโน้ตนะครับถ้าไม่ดูโน้ตผมเล่นง่ายกว่าอีกนะครับผมจะบอกให้นะครับผมเราต้องฝึกแล้วหัดฟังเสียงนะครับประมาณนั้นนะครับผมอ่ะ เริ่มครับ นี่นะครับเป็นอย่างนี้นะครับเสียงนะครับผมเอาใหม่ครับ อีกรอบครับ โน้ตนะครับซอลลาเลซอลเลมีเลซอลเลมีโด อีกรอบครับซอลลาเลซอลเลมีเลซอลเลมีโด ช้าๆนะครับ โน้ตนะครับเพิ่มเข้ามานะครับผมก็คือซอนมีจุดข้างบนนะครับ อยู่สายหนึ่งนะครับผมช่องที่แป๊บหนึ่งนะครับหก เจ็ด แปด เก้า สิบช่องที่สิบนะครับก็คือนับไปอย่างนี้ครับโดเรมีฟาซอนนะครับผมโดเรมีฟาซอนอันนี้คือฟาจริงๆนะครับผมไม่ใช่ฟาชาร์ปนะครับฟาแท้เลยนะครับเอาใหม่นะครับโดเรมีฟาซอนก็คือตรงนี้ครับผมซอนนะครับสายหนึ่งช่องที่สิบ หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าโอเคครับผมอ่ะเล่นให้ดูเลยครับเริ่มครับ ซอนลาเลซอนเลมีเลซอนเลมีโด อีกรอบครับ โอเค ต่อไปครับผมบรรทัดที่เก้าครับเริ่มครับ ถือว่าง่ายนะครับจริงๆกับว่าได้ง่ายนะครับเพียงแต่ว่าไปซ้ำกับท่อนที่เจ็ดครับเป๊ะๆเลยนะครับผม อ่ะเล่นให้ฟังเลยครับ เลลาโดมีโดเลลาโด อีกรอบครับเลลาโดมีโดเลลาโด เลลาโดมีโดเลลาโด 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 โอเคต่อไปยาวเลยนะครับสิบถึงสิบสองเริ่มครับยากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม อ่ะเริ่มครับผม แค่นี้ครับผมโน้ตนะครับ โอ้ปิดตะลองยากเนาะครับผมอ่ะพยายามครับผมเริ่มครับ โดเรมีเรมีซอนมีซอนเรมีซอนมีลา เล ลาลาเลโดโดเลลาลาโดซอนซอนโดลาลาโดซอนลาโดซอนลาโดซอนโดลาซอนลาโดลา โอเค ดูทีละบรรทัดนะครับผมเดี๋ยวตัดก่อนครับหมากะเฮา เริ่มบรรทัดที่สิบนะครับผมเล่นให้ดูก่อนครับ เริ่มครับ โดเรมีเรมีซอนมีซอนเรมีซอนมีลา เล แค่นี้ครับอีกรอบครับ โดเรมีเรมีซอนมีซอนเรมีซอนมีลา เล ใช้มือแบบผมเลยนะครับผมเพราะว่าผมลองแล้วว่าคล่องที่สุดนะครับไม่สะดุดนะครับแบบนี้นะครับ โดแล้วก็เลื่อนลงมานะครับโดเรมีเรมีซอนมีซอนเรมีซอนมีลา เล อ่ะอันดับแรกมาเมืองโน้ตก่อนนะครับผมเริ่มจากโดเรมีเรมีนะครับก็เป็น โดตัวแรกนะครับสายหนึ่งช่องที่หกนะครับมีจุดข้างบนโดตรงนี้นะครับส่วนเลก็ถัดมาครับผม สายหนึ่งช่องที่เจ็ดนะครับผมแล้วก็มีนะครับผมก็คือสายหนึ่งช่องที่แปดติดกันเลยนะครับแบบนี้นะครับโดเรมีเรมีนะครับผมอ่ะ ถัดไปก็ซอนนะครับก็คือสายหนึ่งช่องที่สิบตรงนี้ครับ แล้วก็เพิ่มมานะครับผมก็คือลามีจุดข้างบนนะครับ ติดกับซอนเลยนะครับผมซอนอยู่ช่องที่สิบลาก็เป็นช่องที่สิบเอ็ดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้เป็นเลสูงสุดนะครับเลโคตรสูงนะครับผมจะอยู่สายหนึ่งช่องนี้ครับผมนับก่อนครับหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นี่ครับก่อนสุดท้ายนี่นะครับอันนี้คือพินสิบห้าเฟสนะครับ อ่ะ เอาใหม่ทั้งหมดช้าๆอย่างเดียวนะครับบ่ไหวเลยครับยากเลยครับนี่ครับผมเริ่มครับ โน้ตครับ โดเรมีเรมีซอนมีซอนเรมีซอนมีลา เล เลนะครับผมสายหนึ่งช่องที่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ครับผมอีกรอบครับ โดเรมีเรมีซอนมีซอนเรมีซอนมีลา เล อ่ะ ต่อไปครับผม บรรทัดที่สิบเอ็ดครับผมเริ่มครับ แค่นี้ครับผมโน้ตนะครับ ลาลาเลโดโดเลลาลาโดซอนซอนโดลาแค่นี้ครับผมอีกรอบครับ ลาลาเลโดโดเลลาลาโดซอนซอนโดลา เอาใหม่ครับ อีกรอบครับ ลาลาเลโดโดเลลาลาโดซอนซอนโดลา โอเค ต่อไปครับสิบสองนะครับผมโน้ตชุดเดิมนะครับ เริ่มครับ อีกรอบครับ โน้ตครับ ลาโดซอนลาโดซอนลาโดซอนโดลาซอนลาโดลา อีกรอบครับ ลาโดซอนลาโดซอนลาโดซอนโดลาซอนลาโดลา อ่ะ อีกรอบครับผม โอเคต่อไปสิบสามถึงสิบสี่นะครับผมเริ่มครับ โน้ตครับผมซอนลาเลซอนเลมีลาโด เลลาโดมีโดเลลาโด โอเคทีนี้ดูทีละบรรทัดนะครับสิบสามนะครับผม เริ่มครับ แค่นี้ครับ โน้ตตัวแรกนะครับมีซอนในวงเล็บนะครับก็คือดีมีกับซอนดีดควบนะครับดีเฉพาะมีตัวแรกนะครับผมแบบนี้นะครับซอนแบบนี้นะครับมีซอนนะครับผมมีซอน มีตรงนี้นะครับผม สายหนึ่งช่องที่แปดนะครับผม ส่วนซอนสายหนึ่งช่องที่สิบนะครับซอนแบบนี้นะครับซอนแล้วก็ถัดไปลาในวงเล็บนะครับมีจุดข้างล่างก็คือสายเปล่าครับ แค่นี้นะครับผมแบบนี้นะครับ ซอนลาแบบนี้นะครับซอนลา ซอนลาถัดไปเลครับเลแบบนี้นะครับ อ่ะเลก็คือสายหนึ่งช่องที่เจ็ดตรงนี้นะครับผมเอาช้าๆเลยนะครับเริ่มใหม่นะครับผม ซอนลาเลซอนเลมีลาโด อีกรอบครับ ซอนลาเลซอนเลมีลาโด ซอนลาเลซอนเลมีลาโด โอเคต่อไปครับ บรรทัดที่สิบสี่ครับผมก็เหมือนเดิมนะครับกับบรรทัดที่เจ็ดกับเก้านะครับผมเหมือนกันเป๊ะนะครับแบบนี้นะครับ โน้ตครับ เลลาโดมีโดเลลาโด อีกรอบครับ เลลาโดมีโดเลลาโด เลลาโดมีโดเลลาโด โอเคตัดภาพครับผม ก็จบไปนะครับผมถือว่ายากนะครับถึงแค่สิบสี่ท่อนนี่ก็พอแห้งแล้วนะครับผมถือว่ายากนะครับยากสำหรับมือใหม่นะครับผมกว่าผมจะทำได้นะครับเมื่อก่อนตอนที่ฝึกเล่นเป็นมือใหม่นะครับคืองมตามโน้ตจริงๆครับเล่นไม่เป็นในเทียนะครับผมเพราะว่าเราไม่รู้จังหวะ ก็คือเลโดลาเลลาโดลาเลลา นี่แหละครับเฮ็ดจังไดก็บ่เป็นครับตั้งโดนนะครับพอเราได้แล้วมันก็แค่ทำตามจังหวะแค่นั้นเองไม่มีอะไรไม่ต้องดูโน้ตเลย แต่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 นี่ครับให้ลืมโน้ตไปอย่างเงี้ยก็จะไว้เลยแหละครับผมถ้าเราฟังเสียงแล้วก็เคาะตามจังหวะนะครับผมเอาโอเคคลิปนี้เอาไปก่อนนะครับสิบสี่บรรทัดนะครับผมเหลืออีกนะครับคลิปหน้าก็จะเป็น สิบห้าทั้งหมดสี่สิบเอ็ดท่อนนะครับผมอ่ะคลิปหน้ามาดูกันนะครับผมฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับอยากจะน้อยนะครับผมสู้ๆนะครับสวัสดีครับ